และก็หลายๆท่านดราม่าว่ามันปั่นราคา ไอ้แสงทองมันปั่นราคานะครับพี่น้องไม่รู้ว่าแสงทองส่องทางจะปั่นไปเพื่อนะครับ เพราะว่าแสงทองส่องทางทำไมบอกให้ราคาสูง เพราะว่ามันหายากไง มันหายาก ถ้าเกิดว่าแสงทองส่องทางซื้อเหรียญละ 11 บาท 12 บาท ใครจะเป็นบ้าส่งเหรียญเหล่านี้มาให้แสงทองส่องทาง แค่ค่าส่งก็ไม่คุ้มแล้ว ถูกต้องไหมครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้แสงทองส่องทางก็มาย้ำสำหรับ 2 เหรียญ 1 ปี พ.ศ. นี้นะครับพี่น้อง อยากจะแบ่งปันเหรียญปี พ.ศ. นี้ก็สามารถแบ่งปันได้นะครับ เรายังรับอยู่นะพี่น้องเรายังรับอยู่ แต่ส่วนราคานะครับ เดี๋ยวเราไปรับข้อมูลกันได้ในคลิปนะครับว่า ราคานั้นเราจะรับอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับเหรียญปี พ.ศ. นี้นะครับ และก็แบบไหนที่เรารับเอาละ ส่วนพี่น้องที่ขอช่องทางติดต่อ รับข้อมูลในคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับ ให้รับข้อมูลในคลิปวิดีโอเท่านั้น และก็หลักการหรือว่ากฎกติกาในการรับเหรียญของเรานะครับเรามาพูดแบบคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับกฎกติกานะครับ กติกาในการรับเหรียญของเรา 1. พี่น้องจะต้องถ่ายรูปเหรียญแบบนี้ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ให้ถ่ายรูปเหรียญของท่านเอง ด้านหน้าและด้านหลัง ชัดๆนะครับ หาแสงที่มันพอเหมาะพอควรนะครับ ถ่ายมาด้านหน้าและด้านหลัง ส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ส่งรูปภาพมาเหรียญนะครับ ย้ำนะครับ เหรียญของใครสวย เหรียญของใครถูกอกถูกใจ แสงทองส่องทางจะเลือกตอบกลับนะครับ จะเลือกตอบกลับพี่น้องสำหรับท่านที่มีเหรียญนั้นนะครับ เลือกตอบกลับสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม สภาพดีนะครับ เมื่อแสงทองส่องทางตอบกลับไป <coughs> พร้อมกับราคา ที่ต้องการรับ ให้ พี่น้องเตรียมเหรียญ ที่ส่งมาเหล่านั้น ให้พร้อมนะครับแสงทองส่องทางส่งที่อยู่ให้ ทางข้อความ นะครับส่งที่อยู่ให้ทางข้อความและก็พี่น้องก็ค่อยส่งเหรียญ มาให้แสงทองส่องทางนะครับค่อยส่งเหรียญมานะพี่น้องขอให้เป็นเหรียญ ที่เราพูดคุยกัน นะครับเมื่อเหรียญมาถึง แสงทองส่องทางจะทำการรีวิวเหรียญ รีวิวการเปิดซองเปิดกล่องทุกครั้งเมื่อถูกต้องแสงทองส่องทางก็จะ ข้อความหาติดต่อกลับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็เพื่อขอ เลขบัญชีธนาคารแสงทองส่องทางก็จะโอนตังให้นั่นคือเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนั่นคือวิธีการผมไม่ได้ให้พี่น้องส่งเหรียญมาก่อน นะครับในการดูเหรียญ ขอให้ ถ่ายรูปแบบนี้แบบนี้ นะครับด้านหน้าและด้านหลังชัดๆส่งมาให้ แสงทองส่องทางตามช่องทางนั่นเองนะครับพี่น้องไม่ต้องมาถามหาร้านนะพี่น้อง แสงทองส่องทางพูดไปหลายรอบนะครับว่าแสงทองไม่ใช่ร้านรับซื้อ นะครับไม่ได้มีหน้าร้าน เป็นเพียงนักสะสมเท่านั้นเอง นะครับหลายๆท่านก็ยังถามหาร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหนนะครับไม่มีร้านนะครับ ที่เราเปิดรับ แต่ละรุ่นแต่ละปีพศเพราะเราต้องการในการเก็บสะสมในปีพศนั้นนั้น เข้าใจตรงกันเราไปรับ ช่องทางการติดต่อของแสงทองสองทางส่วนช่องทางการติดต่อแสงทองสองทางลงให้เป็นตัวหนังสือสไลด์อยู่ด้านล่างนะครับ ให้ดูข้อมูลช่องทางการติดต่อที่สไลด์กำลังสไลด์อยู่หน้าจอ มือถือของท่านด้านล่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดลงเป็นสคริปต์เดี๋ยวมันจะยาวไปเรามาที่เหรียญของเรานะครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อ ลงไปนะครับว่าปีพุทธศักราช 2539 หลายๆท่านก็ยังเข้าใจกันผิดอยู่ นะพี่น้อง หลายๆท่าน ยังคงเข้าใจกันผิดอยู่ว่าปีพศ 2539 ที่เราต้องการนั้นมันเป็นหน้าตาอย่างไรแสงทองนะครับเอาล่ะนะพี่น้องวันนี้เราจะมากระจ่างกันขอเพียงแค่เหรียญของท่านนั้นมีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงาม นะครับการสึกหรอน้อยแสงทองสองทางก็จะ ยินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าอานะครับสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2539 นั่นเองนะครับ ปี 39 ที่เรามีความต้องการนะครับ ซึ่งปีพ.ศ. 2539 ตัวนี้ผลิตออกมา 160 กว่าล้านเนาะ ผลิตออกมาเยอะนะครับพี่น้อง 120 160 รวมกันนะครับ ทั้ง 2 บล็อก 3 บล็อก 2 บล็อกนะพี่น้อง ผลิตออกมาเยอะนะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ แบบนี้ผลิตออกมาเยอะ ส่วนแบบนี้ก็ผลิตออกมาเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้นี่ผลิตออกมา 17 ล้านกว่าๆนะพี่น้อง 17 ล้านกว่าๆส่วนตัวนี้ผลิตออกมา100กว่าล้านนะพี่น้อง ซึ่งเหรียญทั้งสองเหรียญนี้นะครับเหรียญทั้งสองเหรียญนี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่เรามีความต้องการ ส่วนตัวนี้นะครับมาที่ตัวนี้ก่อนเนาะเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ปี 2539 กาญจนาภิเษกพี่น้องยังหาได้ในระบบหมุนเวียนเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวนี้มันจะมีอยู่2บล็อกด้วยกันบล็อกไทยกับบล็อกอิตาลีพี่น้องถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยังไงนะครับ ให้ไปดูในเหรียญของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ คลิปเหรียญกาญจนาภิเษกที่แสงทองสองทางทำเอาไว้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสำหรับบล็อกไทยบล็อกอิตาลีนะครับพี่น้อง อันนี้คือหน้าตาของเหรียญปีพ.ศ. 2539 พระราชพิธีกาญจนาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรานะครับ ตัวนี้นะพี่น้องตัวนี้ยังไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ พี่น้องฟังให้เข้าใจสำหรับตัวนี้ยังไม่มีการซื้อขายในเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนตัวที่มีราคาเขาจะผลิตขึ้นมาด้วยเนื้อพิเศษอาจจะเป็นเงินนะครับนิกเกิลขัดเงาหรือว่าเงินขัดเงาหรือว่าเนื้อทองคำนะครับ พวกนั้นมีราคาแต่เหรียญที่ปกติของเราแบบนี้ยังไม่มีราคานะพี่น้อง นั่นคือเหรียญกาญจนาภิเษกแต่นะพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีเหรียญกาญจนาภิเษกนี้หมุนแบบนี้ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับ สลับกันนะครับ หัวท้ายนั้นหันขึ้นสลับกัน ก็ยังมีราคานะคือเหรียญที่นักสะสมเขามีความต้องการนะครับ แต่ส่วนนะพี่น้องมาที่เหรียญที่เราต้องการกัน เหรียญที่เราต้องการคือปีพ.ศ. 2539 แบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. นี้เขาผลิตออกมา 17 ล้านเศษๆด้วยกัน 17,86,000 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีสภาพสวยๆนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.
2539 สภาพสวยๆเรายินดีรับกับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับพี่น้องไม่ใช่พระเศียรตรงพระเศียรอะไรนะครับเป็นเหรียญปกติเรานี่แหละซึ่งเป็นปีพ.ศ. 2539 ขอเพียงแค่สภาพสมบูรณ์และสวยงามนะครับแสงทองสองทางอยากได้แล้วก็นำเอามาเก็บสะสมสำหรับปี 39 ที่เป็นปกตินะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะหายากถึงแม้เขาจะผลิตออกมาเยอะก็ตามเราหายากในสภาพที่สวยๆงามๆนะครับนั่นคือเหรียญปีพ.ศ. 2539 นะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ที่250 บาท นะครับแต่ถ้าเกิดว่านะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเรื่องราคานะครับราคาแต่ถ้าเหรียญของพี่น้องไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิเลยแสงทองสองทางยินดีรับในราคา200 บาทต่อเหรียญ นะครับ ปี 39 นะครับถ้าไม่มีตำหนิเลยแสงทองสองทางยินดีให้ในราคา200 บาทต่อเหรียญ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2539 แบบหมุนเวียนเข้าใจตรงกันนะครับนี่คือ เหรียญปีพุทธศักราช 2539 อย่างไรก็ดีนะครับพี่น้องการเก็บสะสม จะให้มีราคาไม่ใช่เพียงแค่วันสองวันนะครับและก็หลายๆท่านดราม่าว่ามันปั่นราคาไอ้แสงทองมันปั่นราคานะครับพี่น้องไม่รู้ว่าแสงทองสองทางจะปั่นไปเพื่อนะครับ เพราะว่าแสงทองสองทางทำไมบอกให้ราคาสูงเพราะว่ามันหายากไง มันหายาก ถ้าเกิดว่าแสงทองสองทางซื้อเหรียญละ11 บาท12 บาทใครจะเป็นบ้าส่ง เหรียญเหล่านี้มาให้แสงทองสองทางแค่ค่าส่งก็ไม่คุ้มแล้วถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของของคนอื่นเราก็ต้องให้ในสิ่งที่ มันจูงใจคนอื่นนะครับทำให้คนอื่นอยากขายให้เราทำให้คนอื่นอยากหาสิ่งเหล่านั้นให้เราสินะครับเป็นเรื่องปกติเนาะคุณอยากได้ใจลูกน้องคุณก็ต้องซื้อใจลูกน้องให้ได้นะครับเป็นหัวหน้าคนก็ต้องซื้อใจลูกน้องให้ได้นะครับซื้อแบบไหนมันมีวิธีหลายๆวิธีนะครับการพูดการจาก็เป็นการซื้อใจเช่นกันนะครับพี่น้องอาจจะให้ด้วยวิธีใดให้ด้วยน้ำใจให้ด้วยอะไรก็ตามตำแหน่งหน้าที่อะไรก็ตามก็เป็นการให้เช่นเดียวกันนั่นคือการซื้อใจนะครับไม่ใช่ เจอหน้ากันต่อว่ากันอย่างเดียวนะครับเจอหน้ากันด่ากันอย่างเดียวมันไม่ใช่นะพี่น้อง ใช้คนก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับทุกคนก็ มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันมีความคิดความอ่านเหมือนกันแหละนะครับเอาละเอ้ยมันนอกเรื่องเหรียญแล้วนะครับก็ขอฝาก ไปถึง ไปเป็นฝากเป็นแง่คิดสำหรับหัวหน้างานนะครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ แสงทองสองทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ